ทำไมลิเวอร์พูลถึงกล้าปฏิเสธแบบไม่ลังเล ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล ลิเวอร์พูลยังคงแสดงจุดยืนชัดเจนว่าหลุยส์ดิอาซไม่ได้มีไว้ขาย ถึงแม้บาเยิร์นมิวนิกจะเดินเกมรุกเต็มที่ด้วยข้อเสนอ 67.5 ล้านยูโร ย้อนกลับไปแค่ 2 สัปดาห์ก่อนแม็กเอเบิร์นผู้อำนวยการกีฬาบาเยิร์นได้รับคำตอบชัดเจนจากฝั่งลิเวอร์พูลว่าไม่เปิดเจรจา และไม่สนใจขายผู้เล่นรายนี้ ครั้งนั้นดีลเหมือนจะจบลงไปแล้ว แต่บาเยิร์นไม่ยอมแพ้ พวกเขายื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาอีกในเช้าวันอังคาร ซึ่งตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ลิเวอร์พูลใช้เวลาไม่นานเลยที่จะปฏิเสธทันที หลุยส์ดิอาซเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการย้ายทีม เพราะทั้งบาเยิร์นและบาร์เซโลนาต่างก็จับตามองอยู่ แต่ฝั่งลิเวอร์พูลกลับไม่ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว เหตุผลหนึ่งอาจเป็นเพราะการจากไปของดิโอโกโชต้าทำให้พวกเขาไม่อยากเสียผู้เล่นแนวรุกเพิ่ม และอาร์เน่สล็อตก็ชัดเจนว่าต้องการรักษาทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกไว้ให้ได้มากที่สุด แม้ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะใหม่เข้ามาอย่างฟลอเรียนเวียตเคอร์เคสและฟริมปง แต่การเสียดีอาร์ตอนนี้คงเป็นสิ่งที่สล็อตไม่อาจยอมรับได้ สุดท้ายแม้เจ้าตัวจะอยากย้าย แต่หงแดงก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะปล่อยเขาออกไปง่ายๆ